มาที่กองละครของพี่หนุ่มสันติสุขไปแล้วนะครับในฐานะผู้จัดใช่ไหมมาดูในฐานะนักแสดงบ้างดีกว่านะครับกองเศรษฐีตีนเปล่านะครับได้เวลาเฮฮากับรุ่นใหญ่อยู่แล้วเรียกว่าเสือสองตัวอยู่ท่ามเดียวกันไม่ได้อย่างที่เขาพูดจริงๆนะครับทั้งพี่นีโน่แล้วก็พี่หนุ่มนะฮะเจอกันทีไรเนี่ยไม่มีการพูดดีกันสักคำนี่เอาจริงๆคล้ายๆสไปอิมพอร์ตตอนที่พี่ต่องกับพี่เอเหมือนกันนะคู่นี้
เออเออซีนก็คล้ายๆนะเออ
ใช่ ดูจากฉากเชิกอะไรแล้วนะครับเจอกันทีไรนี่มุกแพรวๆผัดกันเสริมผัดกันเติมตลอดนะฮะเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับ
เพลงหยุด เก้าอี้ตัวนี้มันขาหักอยู่ ยืนคุยก็ได้
ก็เวลาเขามาถึงเนี่ยคือบ้านเราสองบ้านเนี้ยจะไม่ถูกกันอยู่แล้ว
ตีกันตลอดเลยค่ะ แค่คุยกันเมื่อกี้ก็มีความแบบ ไบโพล่าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแม่ตกใจอยู่เมื่อกี้ อยู่เดียวขึ้นสูงปี๊ดเลยทุกคนแบบ
สนุกนะฮะเวลาได้ดูแบบว่ารุ่นใหญ่เขาปะทะคารมกันมัน
ถามว่าบทยังจำเป็นอยู่ไหม
ไม่จำเป็นแล้วเข้าไปอ้าว
เล่นใหญ่ไม่แพ้เลยอ่ะ
ไม่เหมือนนี่ <laughs> นะฮะก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทีไรมีเสียงหัวเราะให้ได้ฟังกันตลอดแน่นอนนะครับติดตามชมได้ครับเย็นวันนี้ สิบเก้านาฬิกานะครับผม